เตรียมขึ้นงานครับผม เข้าสายฟิวส์นะครับ อันนี้เป็นฟิวส์ class D นะครับ ฟิวส์ class D นะครับ สีชมพูนี้ สองร้อย แอมป์ ครับ สองร้อย แอมป์ครับ class เอ บี หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ตัวนี้ฟิวส์นะครับ เตรียมขึ้นงานนะครับ นี่ตัวนี้ อันนี้เป็นสาย ground นะครับ สาย ground ครับ นี่นี่ ครับ เตรียมขึ้นงานนะครับ เดี๋ยววันหยุดว่าจะ เดินระบบใหม่นะครับ นี่ อันนี้ก็ เข้าขั้วแบตนะ สายนี้เข้าขั้วแบต ครับ โซตะกั่วให้ดีนะครับ นี่ เข้าขั้วแบตตัวนี้ นะครับ ส่วนนี้ก็ ออกจากฟิวส์นะครับ ออกจากฟิวส์ไปหา power นะครับ ตัวนี้ นี่ก็ขึ้นงานไว้ก่อน เตรียมงานนะ โอเค สายไฟก็จะเป็นนะครับ Red Lion ครับ ขนาด สามสิบห้า มิลนะครับ ขับ sub นะครับ ขับ sub ตัวนี้นะครับ ส่วน class เอ บี นะครับ class เอ บี ว่าจะใช้เส้นเดิมนะครับ เส้นเดิมนะครับ เป็นเบอร์สิบนะครับ เบอร์สิบ เบอร์สิบ ตอนนี้ก็ เตรียมงานนะครับ ว่างๆวันหยุด ก็ว่าจะทำระบบใหม่นะครับผม โอเค